เช่นเดียวกันข่าวต่อไปนะครับนี่เป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่ขายออนไลน์สุดท้ายเป็นการหลอกกันนะครับ
อ้าว อีกแล้ว
อดีตพิธีกรสาวอายุก็ยังไม่เยอะนะครับยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเองถูกรวบครับ
สวยด้วยคนนี้ อ้อ
เพราะว่าข้อหาก็คือว่าไปหลอกลวงเขาขายสินค้าทางออนไลน์ครับอันนี้เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลแปดครับ ไปจับกุมนางสาวอิสราลักษณ์นี่นะหรือน้องลูกน้ำครับลูกน้ำลูกน้ำครับอดีตพิธีกรรายการทีวี น้องอายุยี่สิบเก้าปีเท่านั้นเองครับแม่นะครับสวยนางแบบเลยครับ
โอ้โฮ
ฉ้อโกงประชาชนแล้วก็ทุจริตหรือหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี่นะนางคนนี้นะครับถูกจับได้แถว คอนโดมิเนียมนะครับในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองกระทำความผิดอยู่คอนโดแล้วครับแล้วทำไงอ่ะตำรวจเขาก็ติดตามมานะครับในที่สุดแล้วก็ถูกจับได้ที่แถวแถวราชาเทวะ พฤติกรรมของเธออันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับที่จะต้องบอกกล่าวกันคือไปชักชวนหลอกลวงบอกว่าโอ้ถ้าใครมาลงทุนได้นะครับนี่กำไรสูงมากเลย สิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
หลงเชื่อไปเป็นร้อยกว่ารายครับเออร้อยเออถูกต้องแล้วครับร้อยกว่าราย
อื้อฮือ
แล้วมูลค่าความเสียหายร้อยกว่ารายที่ว่านี้เป็นร้อยกว่าล้านบาทด้วยครับ เนี่ยเชิญมาครับมาลงทุนนำเงินไปลงทุนต่อนะขายธุรกิจเกี่ยวกับสินค้าออนไลน์เกี่ยวกับสินค้าแบรนด์เนมไม่ว่าจะเป็นกระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้าเครื่องประดับของผู้หญิงนะครับเดี๋ยวแบ่งกำลังตามที่ตกลงให้ในที่สุดแล้วก็ไม่ได้แบ่งครับ
อ้าว
นี่นะคนทำมาหากินนะครับถ้าสุจริตก็ไม่เป็นไรถ้าไม่ถูกต้องก็ต้องดำเนินการแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมดาหรือคนที่มีชื่อเสียงหรือคนสวยครับได้หมดนะครับแบบนี้
เออ ต้องระวังเพราะว่าคนมีชื่อเสียง
อืม ครับ
คนเป็นเจ๊นู่นเจ๊นี่บางคนออกทีวีนี่ก็ไปหลอกคนเขาได้นะ
เออ ครับ
เพราะว่าอาศัยว่าคนเชื่อถือนะคะ
อืม ครับ เออ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง